ในคลิป เจ็ด ตัวละครสุดน่ารักเนี่ยก็ดึงดูดพวกฮอนนี่ได้มากเหมือนกันนะผมถึงแม้ตัวละครในหน้าปกมันจะเป็นผู้ชายนะ ซึ่งแน่นอนครับว่าวันนี้ผมก็จะมาทำอะไรคล้ายๆแบบนั้นครับ แต่จะเป็น เจ็ด ตัวละครสุดเท่จาก Roblox มันจะมีตัวละครอะไรบ้างที่แม่งโคตรเท่จนผมต้องเอามาติดอันดับในคลิปนี้ครับผม ก็ไปดูกันได้เลยครับผมตัวละครที่ เจ็ด Kusunoki Masashige จาก The Mimic เกมแนวสยองขวัญเนี่ยแน่นอนครับว่ามันต้องดีไซน์ศัตรูให้เหมาะออกมาน่าเกลียดน่ากลัวน่าเหี้ยทำให้พวกมึงต้องกรี๊ดลั่นบ้านกันครับผม แต่ตัวคุซุโนกิเนี่ยแม่งตรงข้ามทุกอย่างกับสิ่งที่ผมพูดผมแม่งเท่แม่งหล่อแม่งดูดีแม่งแบบ ดูทรงพลังและแม่งดูเป็นฮีโร่โคตรๆซึ่งตัวคุซุโนกิเนี่ยจะปรากฏตัวใน chapter ที่สองของ book ที่หนึ่งครับผมมาในรูปแบบโครงกระดูกซามูไรขนาดยักษ์และจะมากลับมาปรากฏตัวอีกครั้งใน chapter ที่สี่ครับผมของ book ที่หนึ่งในรูปแบบของซามูไรขนาดยักษ์เหมือนกันแค่มีสี่มือครับผมไอ้เหี้ยแม่งถือสีดาบไล่ฆ่ามึง ส่วนทางด้าน backstory เนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยผม คือในสมัยก่อนเนี่ยมันมีอสูรทั้งหมด สี่ ตัวครับผม มันออกมาทำลายโลกทำให้โลกใบนี้ชิบหายวายวอด และคุซุโนกิเนี่ยก็เลยออกมาปกป้องโลกผมด้วยการจับอสูรทั้งสี่เนี่ยเอาไปขังตามที่ต่างๆในโลกผม แต่มันมีอสูรตัวหนึ่งเนี่ยมันได้หลอกคุซุโนกิผมมันบอกว่าเฮ้ยถ้ามึงฆ่ากูเนี่ยลูกสาวมึงตายนะเว้ย แล้วคุซุโนกิมันก็โชว์ ไอ คิว ต่ำครับผมยอมแบบยอมแพ้มันเพื่อลูกสาวสุดท้ายมันก็โดนแดกคู่ครับผม โง่จริงๆ และสุดท้ายคุณลองเดาสิว่าใครต้องเป็นคนไปแก้ไขเรื่องราวนี้ผม กูผู้เล่นอีกแล้ว ตัวละครที่หก Tio จาก Piggy เอาจริงๆนะ Piggy เป็นเกมที่ไม่เคยอยู่ในสายตาผมเลยผมเพราะมันดูธรรมดามากผมดีไซน์ตัวละครอะไรเงี้ยมันออกทำออกมาค่อนข้างที่จะธรรมดาและเฉยๆสำหรับผมมาก ถึงแม้ในเรื่องมันจะทำออกมาได้ดีมากๆ แต่ตัวละครอะไรเงี้ยมันทำออกมาได้เข้าขั้นเหี้ยเลยครับผมแต่มีตัวละครตัวหนึ่งเนี่ยที่ผมพูดอย่างนั้นไม่ได้รู้สึกแย่มากที่เขาพูดอย่างนั้นกับตัวละครตัวนั้นครับผมนั่นก็คือ Tio Tio จะมีลักษณะเป็นผู้ชายตัวสูง ใส่ชุดสีม่วง แล้วก็ใส่หมวกทรงสูง บริเวณตาเขาเนี่ยจะหายไปข้างหนึ่งมันจะกลายเป็นกระดุม บริเวณปากเขาเนี่ยก็จะเป็นรอยเย็บเหมือนกับเอ่อตุ๊กตาครับผมส่วนในร่าง Deteriorate ของ Tio เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนรูปร่างไปเยอะพอสมควรครับผมเพราะเนื่องจากว่าตัวเขาเนี่ยจะมีขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็ตัวลักษณะตามตัวเขาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเมือกอะไรสักอย่างครับผมตัวเขาเนี่ยก็จะมีแค่ครึ่งตัว แล้วก็มีแขนทั้งสองข้างขนาดใหญ่ที่จะไว้ใช้ในการเดินนะครับผมสิ่งที่ทำให้ผมชอบตัวละคร Tio มากครับผมคือตัวละครมันดูมีคุณภาพที่มากกว่าตัวละครตัวอื่นแบบอย่างเห็นได้ชัดเลยครับผมคือตัวละครโมเดลมันทำออกมาสวยมาก สวยกว่าตัวละครในตัวอื่นมากๆครับผมเหมือนเขาตั้งใจปั้นตัวนี้มากๆอ่ะแต่ตัวอื่นคือแบบปั้นแบบเฉยๆอันนี้มันตั้งใจปั้นโมเดลมากๆครับผมผมชอบโมเดลมากมันสวยมันเท่มากครับผมแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบเนี่ยคือเพลงประกอบผมแม่งมันชิบหาย ซึ่งแน่นอนครับว่ามันต้องมีคนถามไปแล้วว่าพี่ skin Tio มันเอายังไงพี่ ผมก็ไม่สามารถบอกคุณแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เพราะเนื่องจากว่าตอนกูไปทำเนี่ยกูให้เพื่อนแบก ตัวละครที่ห้า Rip_Indra จากกล่องผลไม้ Rip_Indra ผมเป็นแอดมินเกม Blox Fruits ผมแล้วก็เป็นหนึ่งใน เอ็น พี ซี ตัวละครหนึ่งของ Blox Fruits ด้วยและและก็เป็นบอสของเกาะกลางใน Blox Fruits ด้วยครับผมก็เป็นหลายอย่างเลยผมก็เอาตัวเองมาเป็นบอสเนี่ยก็ดีที่สุดแล้ว คือรูปร่างของ Rip_Indra เนี่ยเรียบง่ายมากผมตัวเขาจะเป็นคนตัวสีขาวใส่โวคลีแล้วก็ใส่หมวก แค่นั้นแหละ เออ มันแค่นั้นอ่ะมึงจะเอาอะไรอ่ะ ซึ่งคนก็รู้ดีผมว่าการไม่มีอะไรเลยของ Rip_Indra เนี่ยมันเท่อบเท่มากๆผมเนื่องจากว่า character ของเขาเนี่ยก็มีบทบาทหลายอย่าง แล้วก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ใครหลายคนชอบครับผม มั้งตัวละครที่สี่ Void Reaver จาก Tower Defense Simulator เขาบอสตัวสุดท้ายของเกมหรือ Final Boss เนี่ยมันต้องเป็นอะไรที่ทรงพลังและน่าเกรงขามเป็นอย่างมากผม ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึง Void Reaver บอสตัวสุดท้ายประจำเกม Tower Defense Simulator Void Reaver จะเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่รูปร่างคล้ายมนุษย์ครับผมเขามีดวงตาทั้งหมด หก ดวง มีเขาทั้งหมด หก ข้าง แล้วก็ใส่หมวกเกราะอยู่ตลอดเวลาครับผม มีอัญมณีตรงกลางอก แล้วก็ถือดาบขนาดใหญ่ ซึ่งมึงก็น่าจะรู้ว่าดาบไว้ใช้ทำใช้ทำอะไรนะ มันคงไม่ไว้ใช้เกี่ยวข้าวหรอก โดย Void Reaver เนี่ยจะปรากฏตัวในโหมด Hardcore เท่านั้นครับผมเขาจะมาปรากฏตัวตอน wave ห้าสิบ หรือ wave สุดท้ายของโหมด Hardcore นั่นแหละ Void Reaver เนี่ยจะมีเลือดอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนครับผม คือเลือดเยอะมากครับผม แต่ข้อเสียของเขาเนี่ยคือเขาเดินช้าครับผมทำให้การฆ่าเขาเนี่ยก็ไม่ได้ยากเย็นเลยมากครับผม เมื่อเทียบกับตัวละครตัวอื่นนะ โดยประวัติคร่าวๆของเขาเนี่ยไม่มีครับผมนะปัจจุบัน Tower Defense ยังไม่มีเนื้อเรื่องทำให้ Void Reaver เนี่ยประวัติเนื้อเรื่องก็ยังคลุมเครืออยู่ผมว่ามันเป็นมายังไงครับผมส่วนตัวผมคิดว่ามันน่าจะเป็นบอสจากมิติอื่นครับผมเพราะเนื่องจากว่าเวลามันปรากฏตัวมาเนี่ยมันจะสามารถเรียกศัตรูออกมาจากมิติอะไรบางอย่างได้ครับผมเพราะว่าไอ้ Void Reaver เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตจากมิติอื่นที่เข้ามาลุกรานโลกก็เป็นได้ครับผม มั้งกูมั่ว ตัวละครตัวที่สาม Klevinoroto จากไอเทมผลส้ม มันแปลไทยอย่างนี้จริงกูสาบาน คุณรู้จักซิดฟิลัสพามไหมครับ ใช่ครับผม ไอ้เหี้ยนี่คือซิดฟิลัสพามเวอร์ชัน Roblox นั่นนะครับ เขามีรูปร่างเป็นผู้ชายใส่ชุดสูทสีขาวแล้วก็ใส่เนคไทครับผม มีผมสีดำครับผม โดยเขาจะใช้ skill ของซิดฟิลัสพามในการต่อสู้กับเรา
This will not be.
โดย Klevinoroto เนี่ยเขาจะปรากฏตัวในโหมดบอสเคพามครับผมในรูปแบบของบอส หากเราชนะเขาได้เนี่ยเราก็จะได้เงินมาเป็นรางวัลครับผม
Bruh, I mean, so concludes the life and times of Klevinoroto, a fitting end to the scriptures defined by a single game. Doomed even before my imprisonment. And I don't regret a second of it. <laughs>
ตัวละครตัวที่สอง Apex Predator จาก Tower Defense X เกม Tower Defense X เนี่ยก็เป็นอีกเกมที่มีตัวละครที่น่าสนใจไม่น้อยผมทั้งตัวละครอย่าง Eradicator เอ็ม เค โฟร์ Eradicator Combat วัน แล้วก็ตัว Apex Predator นะครับ Apex Predator เนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกับหุ่นยนต์ขนาดใหญ่มีดวงตาสีแดงหนึ่งข้างครับผมมือข้างขวาจะถือปืน Rocket Launcher ซึ่งบริเวณปลายเนี่ยก็จะมีเหมือนตะขออยู่เขาสามารถใช้ไอ้ปืนเนี่ยทั้งทุ่มกับพื้นแล้วก็ยิง tower ได้ครับผมบริเวณมือซ้ายของคนเนี่ยจะเป็นปืนไฟสามารถ Connection Terminated Tower คุณได้อย่างง่ายดายครับผมโดยตัว Apex Predator เนี่ยจะปรากฏตัวใน wave เจ็ดสิบ ของโหมด Endless ครับผมซึ่งคุณก็ต้องไปถึง wave นั้นหากคุณจะเจอเขาหากคุณกำจัดเขาได้เนี่ยคุณจะได้ของรางวัลเป็นเอ่อ skin Juggernaut ของ Eradicator เอ็ม เค ทู ครับผมตัวละครที่หนึ่งตัวเหี้ยก็จบไปแล้วผมสำหรับเจ็ดตัวละครสุดเท่จาก Roblox ครับผมอย่าสนใจสิ่งที่ผมเอามาโชว์เป็นเอ่อ outro มันปกติครับผมสำหรับแชท Discord ก็เขาก็คุยกันตามปกติผมไม่มีอะไรแปลกก็ขอบคุณที่คนมาดูคลิปโง่ๆของผมผมคลิปที่มันดูไม่มีอะไรเลยคลิปที่แบบมึงดูกันทำไมอ่ะแบบมึงยอมเสียเวลาชีวิตทั้งชาติเพื่อมาดูคลิปกูขอบคุณมากๆครับผมผมรู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากที่คุณเสียเวลาชีวิตทั้งหมดเพื่อมานั่งดู Fallen King ร้องไห้แบบกูเลยเผื่อคุณไม่รู้นะมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเดี๋ยวกูเล่าให้ก็ได้คือเบโลเนเจอรัลเนี่ยคนสร้าง Tower Defense เนี่ยมันบิดอัปเดตเว้ยนี่คือสิ่งที่คุณได้รับผมหากคุณเป็น Developer เกมแล้วคุณบิดอัปเดตเพราะฉะนั้นผมอยากเตือน Developer ใหม่หลายๆคนว่าหากคุณจะอัปเดตแล้วเนี่ยกรุณาตั้งเวลาให้แบบตรงครับผมอย่าแบบบิดอัปเดตแม้แต่ชั่วโมงเดียวเพราะว่ากลุ่ม Discord คุณเนี่ยมันก็จะปะทุแบบนี้แหละครับหากใครมีตัวละครสุดเท่ตัวไหนที่ผมไม่ได้พูดถึงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้ผมอาจจะเป็นเอ่อควายหรือตัวเงินตัวทองชนิดพิเศษหรือ skin golden ก็บอกผมมาได้ครับผม